ลืมนะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะเก้าดอกจุดได้ทุกวันหรือว่าวันเกิดตัวเองก็ได้นะคะหรือว่าสิบหกหรือยี่สิบเอ็ดดอกจุดวันพระนะคะสามสิบหกดอกจุดวันสำคัญสำคัญวันที่ดวงดาวย้ายวันพระพิฆเนศวันแม่นางกวักวันท้าวเวสสุวรรณวันอะไรก็ได้ที่เป็นวันมงคล
ใช่ครับ อืม วันที่วันที่เขาเรียกว่าอ่ามงคลพลังเยอะๆ
ใช่หรือเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาใหญ่ๆนะคะทุกคนเป็นการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จำเป็นต้องจุดสามสิบหกดอกทุกวันนะคะเดี๋ยวข้างๆบ้านเขาจะด่าเอานะคะเพราะว่าควันเข้าบ้านเขาแต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จุดได้ถ้าบ้านคุณมีธูปเยอะถ้าข้างบ้านคุณไม่บ่นถ้าคุณมีสถานที่ได้หมด
อ่า อืม แต่ถ้า แต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จุดได้ ฮะจุดได้จุดได้ อืม
นะคะอันนี้ก็บอกเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราไม่มีสถานที่เหมือนครูบอกให้เอาน้ำหอมวนนะคะแล้วให้อธิษฐานจิตว่าในดอกในมือของข้าพเจ้านี้มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะเพราะสมัยก่อนไม่มีเนาะพี่อูเนาะเพิ่งจะมี
ครับ ใช่ ครับ มีแต่ดอกไม้
วิวัฒนาการอ่ามีแต่ดอกไม้เพิ่งจะมีแบบว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนเราอะค่ะก็อย่างที่บอกค่ะน้ำหอมก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นกุศลากุศโลบายด้านบุญอ่าเหมือนธูปเทียนก็เป็นกุศโลบายด้านบุญเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ ใช่ อืม